isuzu MU-X Ultimate มีจุดเด่นอย่างแน่ไปเบิ่งกันค่ะ
สตาร์ทรถด้วยรีโมทอัจฉริยะไปดูกัน แจ๋ว
ป๊าดสตาร์ทผ่านรีโมทได้น้ำตี
แม่นตัวครับพี่ออน
มีอย่างอีกนะจ้า
มีอีกหลายเลยครับพอแล้วไปดูกันเลย ไป ไฟหน้าแบบ LED
สว่างจ้า ไม่แยงตา
โอ้โห เซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันไปเลย
ล้อแม็กสี two-tone ขอบ 20
ว้าว กล้องมองหลังขณะใส่เกียร์ถอย โอ้แจ๋ว
ภายในกว้างขวางนอนได้สบาย ว้าว
เบาะ Coolmax ปรับเลื่อนไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง ว้าวว้าวว้าวสุดยอดครับผม
ว้าว และก็ยังมีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว เครื่องใช้อัตโนมัติไฟฟ้านะจ๊ะ
ว้าว
มีทั้งหมดด้วยกัน 6 สี
คิดจะออกรถอีซูซุต้องอีซูซุเข้มหัวมิลเลอร์สาขา
กุฉินารายณ์
เด้อครับผม ไป